เขาคือสไปเดอร์แมนผู้มีเสน่ห์ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักแอนดรูว์ การ์ฟิลด์จากฮีโร่ขวัญใจมหาชน สู่เส้นทางการเป็นนักแสดงระดับรางวัล ภาพยนตร์ที่แจ้งเกิดของเขาคือ The Social Network ในบทของเซเวอริน เพื่อนสนิทของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่กลายเป็นคู่กัดในโลกธุรกิจ การแสดงของเขาในเรื่องนี้ได้รับคำชมว่าสมจริงและเต็มไปด้วยอารมณ์ หลังจากนั้นแอนดรูว์กลายเป็นนักแสดงดาวรุ่งที่น่าจับตามองและไม่นานเขาก็ได้รับบทบาทที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ในปี 2012 แอนดรูว์ การ์ฟิลด์ได้รับเลือกให้เป็นสไปเดอร์แมนใน The Amazing Spider-Man เขานำเสนอบุคลิกที่แตกต่างจากโทบี้ แม็กไกวร์ ปีเตอร์ ปาร์เกอร์ของเขามีความขี้เล่นอารมณ์ขันและเต็มไปด้วยเสน่ห์ แม้แอนดรูว์จะได้รับคำชมจากแฟนๆ แต่โซนี่ก็ตัดสินใจ reboot จักรวาลสไปเดอร์แมนใหม่ ในปี 2016 เขากลับมาพร้อมกับ Hacksaw Ridge หนังเรื่องนี้ส่งให้เขาเข้าชิงรางวัลออสการ์จากบทนายทหารที่ปฏิเสธการใช้อาวุธในสงคราม และในปี 2021 เขาโชว์ทักษะการร้องเพลงใน Tick Tick Boom หนังที่ทำให้เขาเข้าชิงรางวัลออสการ์อีกครั้ง